สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวมาพูดเรื่องเป้าหมายกันต่อนะคะ พี่พูดไปอยู่ 2-3 คลิปแล้วเรื่องเกี่ยวกับเป้าหมายนะคะว่า มันสำคัญกับชีวิตเรา เพราะว่า ถ้าเราไม่มีเป้าหมายเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าชีวิตเราอ่ะมันไม่มีตัว นำวิถีที่จะพาเราให้ไป สู่ในสิ่งที่ดีกว่านะคะดังนั้นพอเรามีเป้าหมายอ่ะจิตเราก็ไปโฟกัสกับเป้าหมายเนาะแล้วก็ไอ้ส่วนที่มันจะเป็นแบบ เรื่องกวนใจนะคะ เรื่องลบๆทั้งหลาย เรื่องกวนใจทั้งหลาย ปัญหาอุปสรรคทั้งหลาย เราไม่ต้องไปสนใจมัน เราก็เอาจิตไปเกาะกับเป้าหมายของเรานะคะ ทีนี้มาเพิ่มเติมนิดนึง มีน้องๆถามมาเนาะว่าเรา จะตั้งเป้าหมายยังไง แล้วก็ จะ ทำยังไงถึงจะให้ไอ้ตรงนั้นน่ะมันออกมาให้ชัดเจน วันนี้พี่มาเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูว่า สิ่งที่อะไรเราทำแล้วเรามีความสุข อะไรเป็นความสุขของเรานะคะ ลองเขียนออกมาดูซิว่าอะไรเป็นความสุขของเรา ที่เรารักเราชอบนะคะ มันอาจจะเป็นเป้าหมายของเราได้นะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าอะไรที่ถ้าในชีวิตนี้ถ้าเราไม่ได้ทำนะคะ แล้ว เราเกิดตายไปก่อนเนี้ย แล้วเราจะเสียใจว่าเราไม่ได้ทำตรงนั้นนะคะ อันเนี้ยลองดู แสดงว่าถ้าเกิดมันมีข้อนี้ออกมานะ แสดงว่า มันสำคัญกับชีวิตเราแหละ มันสำคัญกับชีวิตเรามากๆ ว่าถ้าไม่ทำข้อนี้นะ ถ้าเราเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย เราจะเสียใจมากๆนะคะ อันนี้มันจะสามารถเป็นเป้าหมายของเราได้นะคะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือว่า เป็นสิ่งที่เราต้องได้อะเป็นสิ่งที่เราต้องได้อะ เราอยากได้เราต้องได้ในชีวิตเนี้ย เราต้องได้ มันมีดีไซน์ มีแรงปรารถนาจริงๆที่เราจะต้องได้สิ่งนั้นนะคะ ก็อันเนี้ยมันก็สามารถที่จะเป็นเป้าหมายในชีวิตของเราได้ ที่เรา จะต้องเอามันมา ไปให้ถึง แล้วเก็ตมันมาให้ได้นะคะ ทีนี้มันจะมีวิธีการตั้งคำถามกับตัวเองเพิ่มเติมนะคะว่า เนี่ยแหละในเหมือนกับ3ข้อนี้แหละว่า ลองเขียนออกมาสินะลองดูคำถามนี้ว่า เรามีความสุขในชีวิต มากที่สุดตอนไหนนะคะ ลองดูสิแล้วเราตอบคำถามดู อะไรที่ทำให้เราภาคภูมิใจในตัวเองมากที่สุดนะคะ คุณสมบัติในตัวของคนอื่นอันไหน ที่เราชอบและเรานับถือมากที่สุด คนคนนั้นอาจจะเป็นไอดอลของเราก็ได้นะคะ ลอง list ออกมา แล้วอะไรที่ทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวาและกระปรี้กระเปร่า ก็แสดงว่าถ้าเราทำสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรารักเราชอบนะคะ แล้วในทุกวันเนี้ยเราลองดูซิว่าเรารู้สึกยังไง เบื่อไหม เรามีความกระตือรือร้นไหม เรามีความสุขไหมนะคะ ลองเขียนออกมา ลอง list ออกมาสิว่าเราอ่ะมีอารมณ์ยังไงนะคะ ถ้าเราเบื่อแสดงว่า เราอาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่เราชอบเรารักเราปรารถนานะคะ แต่ถ้าเรามีความสุขดีอยู่ ต้องก็ดูว่าเราอาจจะตั้งเป้าหมายอันไหนได้บ้างนะคะ แล้วก็ ใน1สัปดาห์เนี่ยในแต่ละวันหรือใน1สัปดาห์เนี่ย เราทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะเราทำอะไรบ้างลอง list ดูซิว่าจะได้รู้ว่าจะได้เห็นตัวเองว่าเราอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะชีวิตเราอ่ะใช้เวลาไปกับอะไรบ้างนะคะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่ามีอะไรที่เราเห็นว่า เราควรที่จะทำ มากกว่าที่เรา อยากทำนะคะ ก็คือว่าถ้ามันมีสิ่งที่แบบควรทำทั้งนั้นเลยมันอาจจะไม่ได้เป็นมาจากความปรารถนาของเรามันอาจจะมาจากความรับผิดชอบมันอาจจะมาจากสิ่งที่คนอื่นบอกว่าเราควรต้องทำแบบนั้นนะคะลองดูซิว่ามันมีเยอะไหม แล้วลองดูซิว่าเราได้ทำสิ่งที่เราอยากทำบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วอันเนี้ยเป็นเป้าหมายที่มันนอกเหนือจากตัวเราก็คือว่า เราอะถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้เนี่ย หนึ่งอย่างนะเราจะเปลี่ยนอะไรลองตอบคำถามนี้ดูมันจะทำให้เราเข้าไป คอนเน็กกับตัวเองแล้วก็จะได้รู้ว่าอะไรที่มันเป็น เราอยากเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้มันอาจจะเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่นอกเหนือตัวเราไปอีกก็ได้นะคะ แล้วก็สิ่งข้อสุดท้ายก็คือว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น ลองดูสิว่า ถ้าเราทำอะไรเนี่ยแล้วทำให้เรามีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นลองตอบคำถามเหล่านี้ดูนะคะลองเขียนดูแล้วมันอาจจะทำให้เราเห็นเป้าหมายนะคะ ว่าจริงๆแล้วว่าเราต้องการอะไรกันแน่นะคะ แล้วอย่างที่พี่พูดในตอนแรกก็คือว่า พอได้เป้าหมายมาแล้วอะ เราถามตัวเองว่าทำไมเราต้องได้สิ่งนั้น ทำไมเราต้องได้สิ่งนั้นอันนี้สำคัญมากไอ้ตัว why เนี่ยมันจะเป็นแรงผลักดัน ที่ ทำให้เป้าหมายนั้นเนี่ยเราวางไว้เป็นเป้าหมายในชีวิตจริงๆก็คือว่า ไม่ได้ ต้องยึดโฟกัสยึดไม่ได้ไม่ได้ยังไงต้องได้ไม่สำเร็จไม่ได้ยังไงต้องได้นะคะ ซึ่งยกตัวอย่างนะเช่น สมมุติว่า เอาไงดีเรื่องสุขภาพนะ พี่กิฟอยาก ไปท่องโลก อยากสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีอายุยืนยาวเพื่อที่จะได้ทำความดีทำบุญแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็ท่องโลกนะคะซึ่งตรงนี้มันเป็นดีไซน์มันเป็นแรงปรารถนามากเลยว่าถ้าเราสุขภาพไม่แข็งแรง เราจะไปท่องโลกไม่ได้นะ แล้วก็เราจะไม่สามารถที่จะทำอะไรที่มันแชร์ให้กับโลกใบนี้ ได้มากกว่านี้นะคะถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเกิดป่วยแล้วก็เป็นอะไรไปนะคะเพราะฉะนั้น desire why คือ Big Why ในเรื่องของ สุขภาพของพี่สำคัญมากนะคะเพราะฉะนั้นทุกวันพี่ก็ต้องดูแลตัวเองให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะว่าอายุก็ย่างเข้าเยอะอยู่ <laughs> อายุก็เยอะอยู่นะคะ แต่หัวใจยังเด็กหน้ายังเด็กอยู่นะคะ ก็นั่นแหละ เพราะฉะนั้น ต้องตั้งเป้าหมายว่าก็คือว่า สุขภาพแข็งแรงนะ ไม่ต้องไปโรงพยาบาล ไม่ต้องกินยา ไม่เป็นเบาหวาน ไม่เป็นความดัน ไม่เป็นภาระใครนะคะ สามารถดูแลตัวเองแล้วก็ healthy อ่อนวัยหน้าเด็กนะคะ แล้วก็ มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง กระฉับกระเฉง มีพลังนะคะ อันนี้เป็นเป้าหมายในทางด้านสุขภาพของพี่ เพราะฉะนั้น ทุกวันก็จะเอาเป้าหมายเนี่ยเข้ามาใส่เป็นชีวิตเป็นเนื้อเป็นตัวของตัวเองนะคะ เนี่ยอันเนี้ยยกตัวอย่างว่า why มันเข้มแข็ง เพราะว่าตัวเนี้ยมันไปตอบโจทย์ว่า เติมเต็ม สิ่งที่เราปรารถนาในชีวิตนะคะ ก็ลองดูนะคะ น้องๆลองดูว่า เราจะหาเป้าหมายได้ไหมนะคะ พอหาได้แล้วก็ลองกลับไปดูคลิปเก่าของพี่กิฟนะว่าทำไงถึงจะไปสู่เป้าหมายนั้นนะคะ ต้องเอาเป้าหมายเนี่ย เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเลย เราต้องไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ต้องตั้ง time schedule เอาไว้ว่า แล้วก็ตั้ง activity เอาไว้ว่าทำยังไงเราถึงไปถึงเป้าหมายตรงนั้นนะคะ แล้วจะบอกว่าเรื่องเล็กๆ น้อยๆ หรืออาจจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องใดๆก็ตามที่มันมากวนใจนะ มันจะไม่มีผลกับเราเลย เพราะเรามีเป้าหมายชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เราไม่มีเวลาที่จะเสียให้กับ เรื่องที่มันลบๆ เรื่องที่มันมากวนใจนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจพี่ยิบด้วยนะคะ ก็จะมีอะไรดีๆมาแชร์ให้ฟังอยู่เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ